10 หุ้นที่ถูกที่สุดใน SET50 ประจำเดือนตุลาคม สวัสดีครับมือใหม่ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง rjarntor ช่องสำหรับมือใหม่ที่อยากเริ่มต้นลงทุนในหุ้นแบบเข้าใจง่าย ใช้ได้จริง และไม่ต้องมีพื้นฐานมาก่อน เราอยู่ในซีรีส์สอนเล่นหุ้น มือใหม่รวยหุ้นควรจะรู้อย่างเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดต list ล่าสุดกันว่าในเดือนตุลาคมนี้ หุ้นที่ถูกที่สุด 10 ตัวใน SET50 จะมีบริษัทอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ
เริ่มกันที่อันดับที่ 10 นะครับสำหรับเดือนตุลาคมนี้ตกเป็นของตัว LH หรือว่า Land and House นะครับ PE อยู่ที่ 9.38 เท่า เราไปดูตัวงบการเงินของตัว Land and House กันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราดูเนี่ย ดูไปที่บรรทัดกำไรสุทธิของบริษัทก็จะพบว่า มันมีความแบบแหม่งๆอยู่นะครับด้วยความที่ว่าเราอาจจะพอรู้กันอยู่นะครับว่าช่วงนี้เศรษฐกิจเนี่ยมันก็ฝืดเคืองไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นของใหญ่ๆอย่างเช่นบ้านอย่างเช่นคอนโดเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ซื้อง่ายขายคล่องยอดอาจจะมีปัญหานะครับเรามาดูกำไรสุทธิกันนะครับปี64กำไรอยู่ที่ 6,900 ล้านปี65เติบโตดีนะครับไปเป็น 8,300 ล้านแต่พอปี66กำไรเริ่มลดลงเหลือ 7,481 ล้านปี67ลดลงต่อเนื่องเหลือ 5,490 ล้านแล้วมาปีนี้ครับยังไม่ฟื้นเลยนะครับครึ่งปีมาแค่ 2,200 ล้านเท่านั้นเองปีนี้ดูหน้าเสือแล้วกำไรน่าจะลดลงต่อนะครับไปดูตัว ROE นะครับกำไรเมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นหรือกำไรเมื่อเทียบกับเงินลงทุนก็แน่นอนละครับถ้าเกิดว่ากำไรลดลงแบบนี้นะครับผลตอบแทนเมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยมันก็ต้องลดลงแน่นอนเคยขึ้นไปถึง 16% นะครับแต่ปัจจุบันเหลือเพียงแค่ 10.72% นั่นหมายความว่าถ้าเราเอาเงินไปลงในตัว Land and House 1 ปีเนี่ยนะครับ100 บาทนะครับผ่านไปเนี่ยจะได้กำไร 10.72 บาทนะครับไปดูตัว อัตรากำไรสุทธินะครับหรือว่าตัว Margin จริงๆก็ยังถือว่าทรงตัวอยู่ในระดับที่สูงนะครับแต่ว่ามันก็เคยขึ้นไปพีคเนี่ยนะครับถึง 27% ปัจจุบันประมาณสัก 20 นะครับก็คือตัวกำไรเมื่อเทียบกับยอดขายนั่นก็หมายความว่าตอนนี้เนี่ยยอดขาย100 บาท Land and House กำไรประมาณสัก 20.28 นะครับไปดูตัว PE นะครับ PE ก็ต้องถือได้ว่าตรงนี้ก็ยังไม่ได้แพงถ้าเทียบกับในอดีตนะครับเหตุผลส่วนหนึ่งที่ PE เนี่ยมันลดลงมาอย่างมีนัยสำคัญนะจากขึ้นไปพีค16 เท่าปัจจุบัน 9.4 9.38 เนี่ยเป็นเพราะราคาครับราคาตอนนี้4 บาทราคามันเคย10 บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาตกลงมาแบบมากกว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับก็เลยทำให้ PE เนี่ยนะครับมันก็ drop ลงแต่ด้วยเหตุผลที่ว่ากำไรมันก็ drop ลงด้วยนะครับไม่งั้นเนี่ย PE จะถูกกว่านี้อีกนะครับPBV ประมาณ1เท่านะครับเทียบกับในอดีตก็ถือว่า คือเรียกได้ว่าหายไปครึ่งนึงเลยอะเคย 2 เท่ากว่าตอนนี้ 1 เท่าเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ตัว dividend เงินปันผลปัจจุบันเนี่ยที่มันยังสูงอยู่เนี่ยนะครับ 7% กว่าได้ก็เป็นเพราะว่าราคาเห็นไหมครับจาก 10 ลงมาเหลือ 4 บาทต้นๆเนี่ยนะครับทั้งที่กำไรลดแต่ปันผลยังทรงตัวอยู่ในระดับที่สูงนั่นก็เป็นเพราะว่า ราคาเนี่ยมันลงแรงกว่ากำไรประมาณนี้นะครับไปดูกันที่อันดับที่ 9 นะครับของเดือนตุลาตกเป็นของตัว SCB นะครับ PE อยู่ที่ 9.06 เท่า โอเคเราไปดูตัวงบการเงินของไทยพาณิชย์กันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะไปดูที่บรรทัดกำไรสุทธิที่มีให้ดูแค่ 4 ปีตรงนี้เนี่ยนะครับนั่นก็เป็นเพราะว่าไทยพาณิชย์เขาเพิ่งจะมีการเหมือนกับว่าปรับโครงสร้างบริษัทนะครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อมาเป็น SCBX เห็นไหมครับก็เลยอาจจะมีงบการเงินให้เราดูย้อนหลังได้แค่นี้เรามาดูกันนะครับถ้าเราดูไปที่บรรทัดกำไรสุทธิเนี่ยต้องถือว่ายังไปได้ดีอยู่นะปี 65 นะครับกำไร 37,000 ล้านปี 66 เติบโตมาเป็น 43,500 ล้านปี 67 ยังคงโตนิดหน่อยนะครับ 43,943 ล้านแล้วพอมาปีนี้ครึ่งปีทรงมาดีนะครึ่งปีเนี่ยกำไรมาแล้ว 25,300 ล้านนะครับก็ถือว่าปีนี้น่าจะทรงตัวอยู่ในระดับสูงได้สำหรับกำไรไปดูตัว ROE ครับกำไรเมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นหรือกำไรเมื่อเทียบกับเงินลงทุนดูดีจากประมาณ 8% เนี่ย ปัจจุบันล่าสุดประมาณ 10 ละเพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าเราเอาเงินไปลงในตัว SCB 100 บาทเนี่ยปีหนึ่งผ่านไปกำไรประมาณ 10 บาทก็เพิ่มขึ้นเนาะไปดูตัวอัตรากำไรสุทธิหรือ Margin ก็ดีครับเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลยจากประมาณสัก 20-21% ตอนนี้กลายเป็น 25% ก็คือกำไรเทียบกับยอดขายหมายความว่ายอดขาย100 บาท SCB ตอนนี้กำไร 25 ก็ดีขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้ถือว่า happy เลยนะครับแล้วก็ไปดูตัว PE นะครับปัจจุบันก็ 9 เท่านะครับก็ทรงตัวอยู่ระดับเนี้ยเนี่ย 8.9 9 9 ก็อยู่แถวเนี้ยนะครับ PE ก็เรียกได้ว่ายังไม่ได้ขึ้นยังไม่ได้ลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับไปดูตัว Price per book นะครับอาจจะบอกว่า 0.9 เท่าเนี่ยอาจจะสูงกว่าในอดีตพอสมควรนะครับนิดหนึ่งสูงกว่าอดีตนิดหนึ่งนะครับส่วน dividend เงินปันผลปัจจุบันตอนนี้ก็โด่งดังมากๆสำหรับตัว SCB นะครับพอเรียกได้ว่าจ่ายเงินปันผลเนี่ยมากที่สุดเยอะที่สุดในกลุ่มแบงก์ไปแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าจ่ายปันผลประมาณว่าทะลุ 8% ต่อปีขึ้นไปก็แล้วกันสำหรับตัว SCB ไปดูกันที่อันดับที่ 8 นะครับตกเป็นของตัวไทยออยล์นะครับท็อปคือไทยออยล์นะไม่ใช่แว่นท็อปเจริญ <laughs> นะครับPE อยู่ที่ 8.91 เท่า เราไปดูตัวงบการเงินนะครับของตัวไทยออยล์กันนะครับตัวไทยออยล์เนี่ยเนื่องจากว่ามีความเป็นโภคภัณฑ์เพราะว่าเป็นธุรกิจโรงกลั่นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย กำไรเนี่ยมันอาจจะมีโอกาสโดดขึ้นโดดลงได้นะมาดูซิว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับเราไปดูที่บรรทัดกำไรสุทธินะครับปี 64 กำไรอยู่ที่ 12,500 ล้านนะครับปี 65 นี่โตพรวดเป็น 32,668 ล้าน พอปี 66 กำไรลดลงนะครับเหลือ 19,443 ล้าน พอปี 67 ลดลงอีกนะครับกำไรประมาณหมื่นล้านก็แล้วกัน แต่ปีนี้ครับ 6 เดือนกำไรมาประมาณหมื่นล้านแล้ว เพราะฉะนั้นปีนี้ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยดูทรงแล้วกำไรน่าจะมีโอกาสมากกว่าปีที่แล้วนะครับไปดูตัว ROE มันก็จะกระโดดไปกระโดดมานะครับเนื่องจากที่ว่ากำไรมันขึ้นขึ้นลงลงนะครับอาจจาก 10% 23โอ้โห12 6 แล้วก็ 5 อันนี้คือเป็นปกติของตัวโภคภัณฑ์เลยนะครับ ROE คือกำไรเมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นหรือกำไรเมื่อเทียบกับเงินลงทุนเพราะฉะนั้นตอนเนี้ย ถ้าเราเอาเงินไปลงในตัวไทยออยล์100 บาทนะครับ1ปีผ่านไปกำไรประมาณ 5 บาท ต่อมาไปดูตัวอัตรากำไรสุทธิหรือ Margin นะครับธุรกิจที่เป็นโภคภัณฑ์ Margin จะไม่สูงอ่ะดูได้เลยครับไม่เคยมีเกิน 10% นะ3.7 นะครับ 6.2 4 2 4.7 นะครับนั่นก็หมายความว่ายอดขาย 100 บาทเนี่ยนะครับล่าสุดไทยออยล์จะกำไร 4.77 บาท ไปดูตัว PE ก็จะขึ้นขึ้นลงลงนะครับ PE ของตัวที่เป็นโภคภัณฑ์เนี่ยจะใช้อ้างอิงไม่ค่อยได้ เพราะถ้าปีไหนกำไรมากกำไรเยอะนะครับตัวหารคือตัว E ใช่ไหมมันก็จะเยอะ PE จะต่ำแต่ถ้าปีไหนกำไรน้อยมากเนี่ย PE ก็จะสูง ถ้าปีไหนขาดทุนมันก็ไม่มี PE เพราะฉะนั้น PE จะขึ้นขึ้นลงลงดูไม่ค่อยได้หรอก 6.8 เท่า 3 เท่าเห็นไหม3 เท่าเนี่ยโอ้โหนะครับดูเหมือนถูก แต่พออีกปีนึงต่อมานะครับ PE กลายเป็น 7 เท่า เพิ่มมาเป็นเท่าตัวเลยเห็นไหมราคาก็เท่าเดิมอ่ะเห็นไหมครับราคาลดลงด้วยซ้ำนะครับแต่ PE เพิ่ม ต่อไป6 เท่าแล้วก็ 8.9 เท่า ถ้าเกิดว่าเป็นตัวโภคภัณฑ์น่ะสิ่งที่จะดูได้เนี่ยก็คือตัว Price per book หรือว่า PBV นะครับอ่ะเคย 0.87 0.8 0.75 0.38 0.45 ตอนนี้ก็ต้องถือได้ว่าถ้าดูจาก PBV เนี่ยราคายังอยู่ในโซนด้านล่างอยู่นะครับยังไม่ได้สูงขึ้นไป ตัวของ Dividend เงินปันผลก็ขึ้นขึ้นลงลงตามกำไรนะเคยจ่าย 1% 4% 6.8% 12 ก็มี แล้วก็ล่าสุดก็ประมาณสัก 5.59% ตัวต่อไปนะครับเราไปดูกันที่อันดับที่ 7 ของเดือนตุลาคมตกของตัว EGCO ช่วงหลังๆมานี้ต้องบอกว่ากลุ่มโรงไฟฟ้าโคตรแรงโคตรเอานะครับมากันแบบอุ่นหนาฝาคั่งเลยนะครับช่วงที่ผ่านมานี่โรงไฟฟ้านี่เริ่มจะมาแล้วนะครับแล้วก็วิ่งกันเรียกได้ว่าวิ่งกันยกแผงเลยนะครับวันก่อนนู้นนะครับ PE นะครับอยู่ที่ 8.88 เท่าเลขมารวยแล้วนะครับ 8.88 นะ EGCO ไปดูตัวงบการเงินเป็นยังไง เรามาดูตัวกำไรของ EGCO ก็ต้องถือว่า turnaround กลับมาแล้วนะ แล้วก็ทรงดูดีทีเดียวนะครับสำหรับตัว EGCO ก็เรามาดูครับกำไรปี 64 อยู่ที่ 4,000 ล้าน พอปี 65 ลดลงเหลือ 2,683 ล้าน พอปี 66 ขาดทุนเลยนะแต่ว่าปีเดียวเท่านั้นคือปี 67 ก็ turnaround กลับมามีกำไร 5,400 ล้าน แล้วปีนี้ปี 68 ผ่านไปแค่ครึ่งปีหรือ 6 เดือนกำไร 5,700 ละคือมากกว่าปีที่แล้วทั้งปีแล้ว เพราะฉะนั้นปีนี้ยังไงกำไรเติบโตแน่นอนนะครับและจะเติบโตเยอะด้วย ไปดูตัว ROE ครับกำไรเมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นหรือกำไรเมื่อเทียบกับเงินลงทุนก็แนวโน้มดีขึ้นนะครับอาจจาก 3.8 2.2 อันนี้ติดลบเนื่องจากขาดทุนขึ้นมาเป็น 5% ปัจจุบัน 7.55% หมายความว่าถ้าเราเอาเงินไปลง ใน EGCO เนี่ย100 บาทนะครับ1ปีผ่านไปเนี่ยกำไรประมาณ 7.55 ก็ถือว่าดีขึ้นนะครับอัตรากำไรสุทธิโอ้โหดีขึ้นอย่างแบบแม่นะครับดูดีจริงๆนะจาก 10% นะครับลงมาเหลือ 4 ติดลบเนื่องจากขาดทุนขึ้นมาเป็น 12 ล่าสุด 27.4 กำไรเทียบยอดขายหมายความว่ายอดขาย100 บาท EGCO ล่าสุดเนี่ยกำไรถึง 27.4 ดีขึ้นมากนะครับดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลย PE นะครับด้วยความที่กำไรเนี่ยนะครับมันเร่งตัวขึ้นมานะครับอ่ะ PE ก็เลยเหมือนกับว่าไม่สูงนะครับเมื่อก่อนเคย 18 เท่า 23 เท่า 12 นะครับไม่มี PE เนื่องจากขาดทุนล่าสุดประมาณสัก 8.88 เท่า ถ้าเทียบกับในอดีตที่ผ่านมาเลยเนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าถูกที่สุดในอดีตเลยนะเพราะกำไรเพิ่มขึ้นนะครับต่อมาไปดูตัว PBV นะครับ PBV เคย 0.82 0.7 ต่ำสุด 0.53 0.6 ปัจจุบันประมาณ 0.69 ก็ยังต่ำกว่า 1 นะก็หมายความว่าเราซื้อได้ในราคาที่ถูกกว่าเจ้าของลงทุนนะครับแล้วก็ตัวของ dividend นะครับ dividend เงินปันผลก็โอเค 3.7 3.7 5 5.5 แล้วก็ 4.76 ก็ไม่เลวครับ not bad สำหรับตัว EGCO ในเชิงของเงินปันผล ต่อไปครับเราไปดูกันที่อันดับที่ 6 นะครับ ตกเป็นของตัว TTB ทหารไทยธนชาตินะครับ PE อยู่ที่ 8.54 เท่านะครับ 8.54 เท่าอ่ะเรามาดูตัวงบการเงินของ TTB ครับ ก็ตั้งแต่ควบรวมกันใช่ไหมครับทหารไทยกับธนชาติเนี่ยนะครับก็มาเป็น TTB เนี่ยมาดูซิกำไรเป็นอย่างไรโอ้โหดูแล้ว happy อยู่นะครับ happy อยู่อ่ะไปดูครับปี 64กำไรหมื่นล้าน ปี 65กำไรเพิ่มเป็น 14,000 ล้าน ปี 66กำไรกลายเป็น 18,000 ล้าน ปี 67 เป็น 21,000 ล้าน แล้วปีนี้กำไรครึ่งปีมาประมาณหมื่นล้าน ก็อาจจะบอกว่าปีนี้ทั้งปีมีสิทธิ์ที่อาจจะน้อยกว่าปีที่แล้วเล็กน้อยนะครับกำไรแต่ก็ทรงตัวอยู่ในระดับน่าจะแตะระดับ 20,000 ล้านได้นะครับกำไรน่าจะอยู่ระดับประมาณสัก 20,000 ล้าน ก็ถือว่าทรงตัวอยู่ในระดับที่สูงถ้าเทียบกับหมื่นล้านหรือ 14,000 ล้านในปี 64 กับปี 65 นะครับต่อมาไปดูตัว ROE กำไรเมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นหรือกำไรเมื่อเทียบกับเงินลงทุนถือว่าดี เพิ่มขึ้นแล้วก็ทรงตัวอยู่ในระดับที่สูงนะครับ 5% 6.6 8.39 ปัจจุบันประมาณสัก 8.74 นั่นก็หมายความว่าถ้าเราเอาเงิน 100 บาทไปลงในตัว TTB เนี่ย 1 ปีผ่านไปกำไรประมาณสัก 8.74 ถือว่าโอเคนะ ต่อมาไปดูอัตรากำไรสุทธิหรือ Margin อันนี้ดีเยี่ยมเลยเพิ่มขึ้นแล้วก็ทำ high ได้ด้วยนะครับ จาก 12% นะครับ 17 19 21 ปัจจุบัน 22.73 กำไรเทียบยอดขาย หมายความว่ายอดขาย 100 บาท TTB กำไรถึง 22.73 เมื่อก่อนกำไรแค่ 12-13% เองนะ เห็นไหมครับอ่ะต่อมานะครับ เรามาดูตัว PE ก็ต้องถือได้ว่า โอ้โหกำไรเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ PE ถูกลงนะครับ จาก 15 เท่า 10 เท่า 9.3 8.7 ปัจจุบัน 8.54 ก็หมายความว่าถ้าเทียบกับในอดีตเนี่ย 5 ปีที่ผ่านมา ตอนนี้ PE ก็ยังต่ำกว่าในอดีตอยู่นะ ถ้าเกิดว่าไปดูตัว PBV นะครับก็ยังอยู่ในระดับที่ไม่ได้สูงนะครับ 0.68 0.64 0.72 0.77 ปัจจุบัน 0.73 ก็ถือว่าไม่แพงโอ้โหแต่ว่าในส่วนของเงินปันผลนี่ชักจะดูดีเมื่อก่อนเคยจ่าย 3% 2.7 4.3 5.6 ปัจจุบัน 7% ทะลุ 7% เข้าไปแล้วสำหรับตัว TTB ครับไปดูกันที่อันดับที่ 5 นะครับประจำเดือนตุลาคมนะครับตกเป็นของตัว KBank PE อยู่ที่ 8.09 เท่า KBank นะครับแบงค์สีเขียวมาเหมือนกันนะอ้าวเรามาดูครับมีเหมือนกัน KBank มาดูที่บรรทัดกำไรสุทธินะครับก็มีแบบเสียทรงไปปีหนึ่งนะครับแต่ที่เหลือคือโอเคปี 64 กำไร 38,000 ล้านพอปี 65 เนี่ยกำไร drop ลงเหลือประมาณ 35,000 ล้านแต่พอปี 66 กำไรกลับมาโตเป็น 42,000 ล้านพอปี 67 นี่สุดๆเลยนะครับกำไรกลายเป็น 48,000 ล้านแล้วครึ่งปีของปีนี้ทรงมาดีมากนะครับ26,000 ล้านก็มีโอกาสที่ปีนี้กำไรจะทรงตัวอยู่ในระดับสูงล่ะนะครับอาจจะทำไฮได้หรือเปล่าเดี๋ยวว่ากันอีกทีแต่ว่าน่าจะทรงตัวอยู่ระดับประมาณ 48,000 ล้านบวกลบได้นะครับต่อไปคือ ROE นะครับ กำไรเมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นหรือกำไรเมื่อเทียบกับเงินลงทุนถือว่าโอเคมันทรงตัวก็จริงแต่เพิ่มขึ้นทีละนิดทีละหน่อยนะครับอาจจาก 8.3% นะครับ 7.3 8.2 8.8 ตอนนี้ 9 ก็ตอนนี้ไฮเลยนะ 9 ก็คือกำไรเมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นถูกไหมครับก็หมายความว่าถ้าเราเอาเงินไป100 บาทไปลงใน KBank เนี่ย1ปีผ่านไปกำไร 9.07 บาทต่อมา Margin หรืออัตรากำไรสุทธินะครับถือว่าดีแล้วก็ทำไฮด้วยจาก 16% นะครับ 14 14.7 16.2 23.4 กำไรเทียบกับยอดขายหมายความว่ายอดขาย100 บาทเนี่ย KBank ปัจจุบันกำไรถึง 23.4 Margin ดีมากนะครับต่อมานะครับตัว PE ไม่แพงนะครับก็ทรงตัวประมาณนี้นะครับ8เท่า 8.2 8.8 7.6 อันนี้ 8.09 ก็ PE ก็ไม่ได้แรงนะครับไม่แพงเลยแล้วก็ PBV ก็ประมาณนี้เลยนะครับประมาณนี้ 0.6 วิ่งไป 0.7 แถวๆนี้เท่า 0.72 0.7 0.6 0.67 0.69 นะครับก็ถือว่ายังต่ำกว่า 1 นะครับตัวของโอ้โห dividend เงินปันผลครับเมื่อก่อนกระจุ๋มกระจิ๋ม 1% กว่า 2% 2% กว่า 4% ตอนนี้ทะลุ 6-7% ขึ้นไปแล้วนะครับสำหรับตัว KBank ปันผลทะลุ 7% บริษัทเปลี่ยนนโยบายนะครับอยากจะให้ตัวของตัวเองเนี่ยตัวบริษัทเนี่ยเป็นบริษัทที่แบบจ่ายเงินปันผลสูงนะครับเพื่อจะเร่งเข้าไปแข่งกับพวก SCB หรือว่าตัว Tisco KKP อะไรพวกนั้นนะครับอ่ะโอเคไปดูอันดับที่ 4 ครับอันดับที่ 4 ในเดือนตุลาคมเป็นของตัว KTB หรือว่าแบงก์กรุงไทย PE อยู่ที่ 7.81 เท่า เราไปดูตัวงบการเงินของตัวแบงก์กรุงไทยนะครับ KTB ดูซิว่าเป็นอย่างไร โอ้โห ถือว่าเด็ดขาดมะเขือคืนนะครับ อ้าว ดูกำไรสุทธิครับ ปี 64 21,000 ล้าน ปี 65 โตเป็น 33,000 ล้าน 66 โตต่อ 36,000 ล้าน ปี 67 43,000 ล้าน แล้วปีนี้ครับกำไรครึ่งปีมาดีมากเลย 22,000 ล้านนะครับ นั่นหมายความว่าปีนี้กำไรมีโอกาสทำไฮเหมือนกันนะครับปีที่แล้วประมาณสัก 43,000 44,000 เนี่ยปีนี้ก็มีลุ้นอยู่ในระดับสูงแล้วกันนะครับกำไรอยู่ในระดับสูงจะไฮได้ไม่ได้ต้องดูกำไรครึ่งปีหลัง แต่ทรงครึ่งปีแรกมาโคตรดีโคตรสวยนะครับ ROE ครับบรรทัด ROE กำไรเมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นหรือกำไรเมื่อเทียบกับเงินลงทุนจาก 6% ครับ 9 9.4 10.3 10.37 ก็ถือว่าทรงตัวอยู่ในระดับสูงและเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ นั่นหมายความว่า ถ้าเราเอาเงิน 100 บาทไปลงใน KTB 1 ปีผ่านไปกำไร 10.37 บาท ถือว่าโอเค happy เลยนะ แล้วตัวอัตรากำไรสุทธิหรือ Margin นี่โอ้โหนะครับเพิ่มขึ้นแล้วก็ต่อเนื่องด้วยนะ ถือว่าโอเคเลยนะครับ 17.5 นะครับ 24 21 23 25.77 กำไรเทียบยอดขายเนอะนั่นหมายความว่ายอดขาย 100 บาทเนี่ยปีนี้ KTB เนี่ยกำไร 25.77 โอ้โห ดีมากเลยนะครับ ไปดูตัว PE ปัจจุบันก็ไม่แพงนะ เมื่อก่อนเคย 9.2 เท่า 8.1 6.6 7.4 7.8 เท่าก็ถือว่าโอเคนะ แล้วก็ตัว Price per book นะครับ 0.52 0.68 0.66 0.68 0.78 อาจจะดูว่าเพิ่มขึ้นแต่ก็ยังไม่ได้สูงมากนะครับ แล้วก็ตัวของ dividend เงินปันผลนะครับปีนี้ก็ถือว่าจ่ายเพิ่มขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญนะ เพิ่มขึ้นมาเป็นแบบ 50% เลยอะจาก 2% นะครับ 2.36 7 3.7% นะครับ 4.13 เนี่ยจาก 4.13 เนี่ยเพิ่มมาเป็น 6.23 เนี่ยโอ้โหปันผลเพิ่มขึ้นกว่า 50% นะถือว่าไม่ธรรมดาแล้วนะครับจ่ายเงินปันผลถึง 6% แล้วสำหรับตัวKTB นะครับหรือว่าแบงก์กรุงไทยไปดูอันดับที่ 3 ครับของเดือนตุลาคมนี้นะครับก็ตกเป็นของตัว PTTEP นะครับ PE อยู่ที่ 6.68 เท่าขึ้นต้นด้วยเลข 6 แล้วนะครับ PE ขึ้นต้นด้วยเลข 6 แล้ว เรามาดูปตท.สผ.หรือพี่เทพนะครับ เป็นอย่างไรครับเอาไปดูบรรทัดกำไรสุทธิแต่ว่าบริษัทนี้จริงๆมีความเป็นโภคภัณฑ์นะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยกำไรมันมีโอกาสขึ้นขึ้นลงๆนะมาดูที่เป็นยังไงปี 64 กำไรอยู่ที่ 38,000 ล้าน 65 โตเป็น 70,000 ล้าน 66 โตต่อเป็น 76,000 ล้าน 67 โตต่อเป็น 78,000 เกือบ 79,000 ล้านเลยแต่ว่าพอมาปีนี้กำไรครึ่งปีเนี่ยมาไม่ค่อยดีละประมาณสัก 30,000 ล้าน แต่สมมติว่าเราคิดง่ายๆว่าถ้าเกิดทั้งปีกำไร 60,000 ล้านก็ยังเป็นกำไรที่แบบ สูงที่สุดบริษัทหนึ่ง ในตลาดหุ้นไทยก็แล้วกันกำไรปีละ 6-7 หมื่นล้านเนี่ยมันเยอะมากนะครับก็ยังถือว่าทำได้ดีแต่ปีนี้กำไรน่าจะลดลงถ้าเทียบกับปีที่แล้วนะครับไปดูตัว ROE กำไรเมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นมันจะมีขึ้นมีลงอย่างที่บอกนะครับ 10% 16 15.8 15.2 ปัจจุบัน 12.24 ยังเกิน 10% ก็ถือว่าพอใช้ได้ยังคุยกันได้อยู่นะครับนั่นหมายความว่า ถ้าเราเอาเงินไปลงในตัวปตท.สผ.หรือพี่เทพ100 บาทเนี่ยนะครับ1ปีผ่านไปได้กำไร 2.24 ต่อไปไปดูตัว Margin ถือว่าโอเคนะ 20% ถือว่าดีนะตอนนี้อ่ะเคย 16 นะครับ 20 24 24 ตอนนี้ประมาณ 20 แม้ว่ามันลดลงแต่ระดับประมาณ 20% ถือว่าโอเคนะกำไรเทียบกับยอดขาย 100 บาทนะครับปตท.สผ.จะกำไร 20.28 ถือว่าโอเคนะครับ PE ไม่แพงเลยถ้าดูจากในอดีต 15 เท่า 10 8 6 ตอนนี้ 6.68 ก็ถือว่าไม่แพงนะ PBV ต่ำที่สุดเลยในรอบ 5 ปีนี้ 1.1 นะครับ 1.4 1.1 นะครับ 1 เท่าอันนี้ 0.85 เท่านั้นเอง Dividend เงินปันผลช่วงหลังไม่เบาไม่ธรรมดาอ่ะ 3.6 2.8 6.2 8% 8.6 โอ้โห ปันผลทะลุ 8% เลยสำหรับตัวปตท.สผ.ไม่เบาทีเดียวครับ ไปดูอันดับที่ 2 ตกเป็นของตัว CPF ครับ CPF ปีนี้กำไรนี่มาแรงนะสำหรับตัว CPF PE อยู่ที่ 6.21 เท่า โอ้โห เกือบจะเห็นเลข 5 แล้วนะ ไปดูตัวงบการเงินครับ CPF ไปดูบรรทัดกำไร แต่ตัวนี้เป็นลักษณะ soft commodity soft commodity ก็คือ commodity นั่นแหละ แต่ว่าราคานะครับอาจจะผันผวนน้อยกว่าประมาณนี้นะครับ พวกหมูเห็ดเป็ดไก่พวกนี้ไปดูปี 64 กำไร 13,000 ล้าน ปี 65 โตเป็น 14,000 ปี 66 ขาดทุน 5,000 ล้านนะครับ มีปัญหาหมูเถื่อนทะลักเข้ามาในเมืองไทยทำให้ราคาหมูตกต่ำ CPF ขาดทุน ปี 67 นะครับพลิกกลับมามีกำไรปีเดียวนะครับ turn กลับมามีกำไรเนี่ย 19,000 ล้าน แต่ปีนี้ครับเด็ดกว่า 6 เดือนครึ่งปีเองเนี่ยกำไรมาแล้ว 19,000 ล้าน หมายความว่าแค่ครึ่งปีกำไรจะมากกว่าปีที่แล้วแล้วนะครับจะเท่ากับปีที่แล้วละ ROE ครับกำไรเมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นหรือกำไรเมื่อเทียบกับเงินลงทุนครับ 6.4 6% ติดลบเนื่องจากขาดทุนนะครับ 8 ปัจจุบัน 12 เอาเป็นว่า ROE ถ้าเทียบ 5 ปีที่ผ่านมาปัจจุบันนี่คือพีคสุด ROE บอกคุณภาพของกิจการ เพราะฉะนั้น ปีนี้เนี่ยนะครับคุณภาพดีมาก ROE คือกำไรเมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้น เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าเกิดเราเอาเงินไปลงในตัว CPF เนี่ย100 บาท ปีหนึ่งผ่านไปกำไร 12.1 นะครับอัตรากำไรสุทธิหรือ Margin นะครับปีนี้ก็ถือว่า Margin ดีนะครับจาก 2.7 2.3 ติดลบเนื่องจากขาดทุน 3.8 ตอนนี้ครับ 7.15 นั่นหมายความว่ากำไรเทียบยอดขายเนอะยอดขาย 100 บาท CPF กำไร 7.15 ถือว่าดีที่สุดในรอบ 5 ปีก็แล้วกัน PE นะครับก็ต่ำที่สุดในรอบ 5 ปีนะครับ 16 เกือบ 17 เท่า 11 ไม่มี PE เนื่องจากขาดทุน 12 ปัจจุบัน 6.2 เท่านั้นเองนะครับ 6.2 เท่านั้นเอง Price per book ก็เรียกได้ว่าอยู่ในโซนด้านล่างนะครับเคย 1 เท่า 0.8 0.68 0.78 ปัจจุบัน 0.78 นะครับก็ถือว่า ยังอยู่ในโซนด้านล่างอยู่ Dividend เงินปันผลนะครับก็ 3.9 2.6 3.9 ไม่จ่ายนะครับแล้วก็ 4.37 นะครับเรียกได้ว่าปันผลปีนี้ก็ถือว่าเรียกได้ว่าพีคที่สุดในรอบ 5 ปีก็แล้วกันนะครับไปดูอันดับที่1นะครับหุ้นที่ถูกที่สุดใน SET50 เป็นอันดับที่ 1 ประจำเดือนตุลาคม ตกเป็นของตัว BBL ครับหรือว่าแบงก์กรุงเทพ PE อยู่ที่ 6.03 โอ้โหเกือบจะ 5 เท่าแล้วนะ เกือบจะเห็นเลข 5 แล้ว 6.03 โอ้ทำไมมันถูกอะไรขนาดนั้นมันเกิดอะไรขึ้นนะครับอ้าวไปดูตัว BBL ครับมาดูบรรทัดกำไรสุทธิว่าเป็นยังไงโอ้โห มันสวยงามเหลือเกินนะปี 64 ครับกำไรอยู่ที่ 26,000 ล้าน ปี 65 29,000 ปี 66 41,000 นะเติบโตนะปี 67 โตเป็น 45,000 ปีนี้ครับยังดูดีอยู่ ครึ่งปีนะครับ6เดือนกำไรมา 24,000 มีโอกาสนะกำไรจะทำไฮเหมือนกันนะแต่ช่วงนี้และช่วงต่อไปนี้เนี่ย นะครับกลุ่มแบงค์เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็จะมีภาวะการกดดันนะครับโดนแรงกดดันจากดอกเบี้ยวัฏจักรดอกเบี้ยขาลงแต่โอเคล่าสุดเนี่ยถือว่ามีเซอร์ไพรส์ก็คือการประชุมกนง.รอบที่ผ่านมาหลายๆฝ่ายเนี่ยนักวิเคราะห์เนี่ยคาดการณ์ว่าน่าจะลดดอกเบี้ยน่าจะลดดอกเบี้ยในการประชุมครั้งที่ผ่านมาแต่ปรากฏกนง.บอกคงดอกเบี้ยพอคงดอกเบี้ยปุ๊บเนี่ยกลุ่มแบงค์เนี่ยเหมือนกับว่าโดนกดดันมานานเนี่ยก็กลับมาเล่นกันอีกครั้งหนึ่งแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยแนวโน้มวัฏจักรดอกเบี้ยที่จะมีโอกาสลดลงไปเนี่ยมันก็จะมีโอกาสไปเขาเรียกว่าไปกระทบต่อกำไรของแบงค์เพราะแบงค์ปล่อยสินเชื่อปล่อยเงินกู้ถ้าเกิดว่าดอกเบี้ยมันลงเขาก็ปล่อยสินเชื่อดอกเบี้ยที่จะชาร์จหรือจะเก็บมันก็ต้องน้อยลงประมาณนี้ละกันเพราะฉะนั้นกลุ่มแบงก์ก็จะเป็นแบบนี้แต่ช่วงนี้ก็ดูเหมือนว่าจะกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งหลังจากกนง.คงดอกเบี้ยรอบนี้แต่ในอนาคตแนวโน้มเนี่ย ดอกเบี้ยเป็นเข้าสู่วัฏจักรขาลงนี่คือกลุ่มแบงก์ก็แล้วกันนะครับไปดูตัว ROE นะครับกำไรเมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นหรือกำไรเมื่อเทียบกับเงินลงทุนก็แนวโน้มโอเคนะจาก 5.6 นะครับ 5.8 8 8.3 ปัจจุบัน 8.47 นะครับกำไรเมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นนั่นก็หมายความว่าถ้าเราเอาเงินเนี่ยไปลงในตัว BBL 100 บาท ปีนึงผ่านไปกำไร 8.47 ถือว่าดีที่สุดในรอบ 5 ปีนะอัตรากำไรสุทธิหรือ Margin ก็โอ้โหเพิ่มขึ้นแล้วก็ดีที่สุดทำไฮเหมือนกันนะครับจาก 17% 16 17.4 17.8 ล่าสุด 20 หมายความว่ากำไรเทียบยอดขายนะครับถ้าเกิดว่ายอดขาย 100 บาทนะครับล่าสุดเนี่ยแบงก์กรุงเทพหรือ BBL จะกำไร 20.08 ถือว่าพีคที่สุดในรอบ 5 ปี ไปดูตัว PE ครับโอ้โหปรากฏว่าอะไรครับ PE เนี่ยถูกที่สุดในรอบ 5 ปีทั้งที่ราคาขึ้นนะเนี่ยจาก 120 เป็น 150 แต่ PE จาก 10 ลงมาเหลือ 6 เท่าเพราะอะไร เพราะกำไรครับกำไรจาก 20,000 นะครับปีทั้งปีเนี่ย 26,000 เนี่ยปีนี้กำไรก็น่าจะเกินประมาณ 45,000 บวกลบแล้วกันปีนี้นะครับกำไรมันเพิ่มนะครับ PE ก็เลยลดลงมานะครับจาก 10 นะครับ 10.2 10 7.4 6.6 ปัจจุบัน 6.03 เข้าไปแล้วนะแล้วก็ตัว Price per book นะครับก็ไม่แพงถูกมากนะครับ 0.5 เท่า 0.5 เท่า แล้วก็ตัว Dividend นะครับ ตัว Dividend ก็ถือว่าอยู่ในระดับสูงถ้าเทียบกับ 5 ปีที่ผ่านมาจาก 2% 2.3 2.9 นะครับ 4.6 ปัจจุบันก็ 5.7% เกือบจะ 6% แล้วนะสำหรับตัว BBL นะครับ และนี่ก็คือ 10 อันดับหุ้นที่นะครับ PE ต่ำที่สุดถูกที่สุดใน SET50 ประจำเดือนตุลาคมครับ
เป็นไงกันบ้างครับ ใครที่ชอบเนื้อหาสาระแนวนี้นะครับ อยากให้มีทุกๆเดือนไหมนะครับ ถ้าอยากให้มีทุกๆเดือน คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปให้ต่อหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวต่อจะจัดให้ในทุกๆเดือนเลยนะครับ ส่วนมือใหม่คนไหนที่ตั้งใจอยากจะศึกษาเรื่องการลงทุนอย่างจริงจังนะครับ ต่อจะมีไลฟ์ทุกวันจันทร์และก็วันพุธนะครับใน YouTube นี่แหละนะครับ ช่องอาจารย์ต่อตอน1ทุ่มถึง2ทุ่มใครที่ตั้งใจจริงๆ อยากจะประสบความสำเร็จห้ามพลาดเลยนะครับ เพราะว่าต่อจะมีการอัปเดตให้ฟังนะทุกวันจันทร์วันพุธเนี่ยนะครับข้อมูลข่าวสารที่จำเป็นที่จะทำให้มือใหม่ประสบความสำเร็จในการลงทุนเนี่ยนะครับอัปเดตทุกๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจนะครับเป็นหุ้นเป็นทองคำเป็นทุกๆอย่างนะครับที่มีความจำเป็นเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไลฟ์ของต่อชื่อว่ารายการสอนเล่นหุ้นมือใหม่ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงสนุกได้ความรู้แล้วรับรองเลยว่าดูแล้วจะต้องติดใจนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กันเอาไว้นะครับส่วนตอนหน้านะครับจะเป็นเนื้อหาสาระดีๆแบบไหนนะครับห้ามพลาดโดยเด็ดขาดเพราะว่าคลิปของต่อสนุกสนานได้ความรู้คุณภาพทุกคลิปอย่างแน่นอนเด็ดขาดมะเขือคืนเช่นเคยไว้เจอกันครับ หลายๆ คนถามเข้ามาเกี่ยวกับคอร์สออนไลน์ฟรีนะครับคอร์สออนไลน์ 5,000 สู่เงินล้านว่าจะเข้าเรียนได้ยังไงนะครับง่ายๆเลยขั้นแรกเนี่ย add ไลน์แอดอาจารย์ต่อก่อนนะครับก็คือยิง QR code ตรงเนี้ยนะครับ add เข้าไปเลยพอ add ไลน์ปุ๊บเนี่ยทักหาน้องแอดมินบอกว่าขอรับคอร์สฟรีเดี๋ยวน้องส่งให้ปุ๊บเรียนได้ทันทีคอร์สออนไลน์ 5,000 สู่เงินล้านเนี่ยนะครับฟังกับไม่ฟังชีวิตต่างแน่นอน ถ้าไม่ฟังวันนี้แล้วมีโอกาสได้ฟังในอนาคตจะบอกกับตัวเองเลยว่า รู้อย่างนี้น่าจะฟังตั้งนานแล้วเป็นคอร์สที่ติดกระดุมเม็ดแรกให้กับมือใหม่ได้ดีมากๆ ต่อจะคุยให้ฟังว่าถ้าเราเริ่มต้นลงทุนหลักพัน อยากจะสร้างพอร์ตหลักล้านต้องมีแนวคิดและวิธีการอย่างไร ใครที่ไม่อยากเริ่มต้นแบบผิดๆนะครับขาดทุนตั้งแต่เริ่มคอร์สนี้อย่างน้อยต้องฟังสักครั้งหนึ่งในชีวิตรับรองได้เลยว่าจะมีประโยชน์กับมือใหม่อย่างแน่นอน 100%ครับ